อืมคือไปได้
กราบนมัสการพระท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมากบหน้า กบหน้าเป็นก้นขอครับ งวดที่ออกสองสามนะครับ เลขกับเขาตรงๆได้ครับสองสาม
คนไปเบิ่งกบหน้าบ่คนมาติดตามหลายอยู่
แล้วผมผมกับว่าได้ มาตามต่อครับ
สองร้อยอยู่
สำหรับมื้อนี้ผมก็เลยมาตามต่อ
คนไปติดตามนี่บ่แม่ฮันนี่บ่เนาะ
งวดของวันที่สิบหก ตุลาคมหกสี่ครับ
มันก็สองสามหมื่นแล้วเนาะ
อ่า เลข ตัวที่หนึ่งก็คือเลขแปดครับ เดี๋ยวรอรุ่นเลขตัวที่สองที่สามกันเนาะครับ
เลขแปดนะครับตัวแรก เขยอีสานใต้ครับเป็นขอเป็นเทือแรกเดี๋ยวเราหลุนตัวที่สองไปพบกันครับผม ข้างหน้านะครับเด้อ คือ พระนอนครับมื้อนี้เขยอีสานใต้เพิ่นสิขอโชคกับพระนอน เดี๋ยวงวดนี้ครับรอมึงอะ เมฆเพิ่นสิขอนี่เพิ่นจะได้ตัวใดครับ
พระนอนที่อยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็เคย มาขอแล้วครับรอบนึงครับ มาขอแล้วครับรอบนึง แต่มีนี่รู้สึกว่า หลังคาหลังคามัน
สิพังลง
พังลงมากครับ
ฝนตกแห้ง
นี่ครับ ฝนตกแห้งครับน้ำก็ยังขังอยู่เลยครับนี่มือนี้ครับ
อืม
นี่นะครับ โอ้น้ำยังขังอยู่ครับฝน
อืม
อันนั้นพักกันให้ยังครับนั่น
ไอ้เก็บไปก้านทูบออกก่อน
แต่กสิขอโชคเพิ่นบ่
แม่นครับ
อืม
ขอโศก
บองนี้เคยขอบ่
เคยเคยเคยขอครั้งหนึ่งแล้ว
กบหน้าเคยขออะไรเด็กสองสามตอนนั้นเนาะ
กบหน้าขอ แม่น ไอ้นี่ผมสิมาขอครับ
กบหน้าเคยขอได้เลขสองสามที่ว่างวดออกสองสามตอนนั้น
บนนี้ได้ครับงวดนี้เลขอาจสิมากก็ได้เพราะว่านี่ครับ มันมีปวกครับปวกมาเฮ็ดห้างห้างอยู่นี่ครับถ้าบ่ถ้าบ่เอานี่ออกนี่มัน
อุ้ย คือ
ยึดเป็น
แม่บน
เป็น
ห้างปวกเลยได้นี่
เป็นปราสาทเนาะ
เป็นปราสาทของเขาเลย
งามเนาะเป็นไอ้เป็นเป็นไข่ๆเป็นเป็นเป็นหูเนาะเป็นโพรงเลย
นี่นี่มันได้ยาวไอ้หุ่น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 ไตหุ่น
พี่เงาพี่ พี่เป็นปราสาท พี่ พี่เงาไปพี่
หุ่นไตอยู่หุ่น
อืม
อืมยาวสุดปัดเลย
โอเคเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาขอโศกพระราชจากสถานที่ตรงนี้แล้วล่ะนี่ พระนอนเนาะ
ไม่ได้เข้ามาพึ่งตัวมาใส่เองอันกระถางดอกไม้นะ
อืม
ดอกไม้เขาเพิ่งเอามาใส่
บริษัทเนาะ
เป็นหยัง
นั่งรถ
ใส่เกือบเลย
คือบอกศาสตร์พับมีหูหิวบ้านเข้ามา
อืม
มาล้างฟอกมานั่ง
อันนี้เนาะ ครับตำส้มกากสิลำบากแดน้อยนึงครับ มื้อนี้ ฝนจะตก
ไม่เขาทิมตา
ข้าแต่อยากถ่ายคลิปใหม่ทิมต้าเนี่ยบ่ผมเลยเนี่ย แนม แนมบ่เห็นตัวเลขให้ท่านผู้ชมเลย
สาธุสาธุ มาเบิงอ่าปวกครับ นี่ครับ ปวกเฮ็ดห้างตรงที่ผมจุดธูปพอดีครับ
บุญหลายแห่งนอกปวก
อืม
เดี๋ยวนี้
พญาปวก
ไม่รู้กินในการพูดบ่
พอปวกตัวเป็นหลายๆจังสิให้โชคลูกหลานเด้อ เคยขอเทื่อนึงครับ ได้สองสาม งวดนั้นก็ออกลางสองสาม งวดนี้ก็ขอให้ออกอีกเด้อสาธุสาธุสาธุ หลายแห่งครับ แนมไข่ๆเป็นตัวเลขเลยครับ
งวดนี้น่าจะมาวันเกิดแม่สองสอง
ไข่ๆเป็นตัวเลขนะครับเด้อนี่
เอาไว้หนึ่งห้าหกนะแม่
รอยเท้าพระพุทธบาทครับคือขึ้นชัดแท้เนาะนี่ คือขึ้นชัดแท้ ขึ้นชัดแห้งครับ ขึ้นชัดแห้ง อุ้ยปวกคือหลายขึ้นแล้วอู้ย แม่เป่งใหญ่แม่เป่งใหญ่
ไม่ปี เอินพยานั่งพยาสิ กินได้คือ
ใครเคยเห็นแม่เป่งในขนาดตัวบางใหญ่นั่น
คือมดแดงบ่
เขาบ่เขาบ่ได้เอิ้นแม่เป่งบ่เขาเอิ้น
พญาปวก
ถ้ามันกินได้เขา
พพญาปวก
กำจัดหรอกเนาะเขาก็ดักเอาไว้
บ่ บ่ยังบ่เคยถือเพราะเทื่อ ขนาดซื้อเลขนี่ก็ยังเฉียด <laughs> งวดนี้ขอให้ถือน้ำเพิ่นนะเด้อ เลขถูกตัวสองของเขยอีสานใต้ครับมาแล้วครับ แปดหนึ่งครับคือใหญ่แท้ เลขหนึ่งคือใหญ่แห้งแท้นี่ เลขหนึ่งปั้นหลักเสากิโลไหม บ่แม่นเสากิโลติมันใหญ่กว่าเสากิโลขึ้นหลักเสาไฟฟ้าไหมเลขหนึ่งเพิ่นนี่ เห็นบ่ครับ ใหญ่โพดโพแท้เลขหนึ่ง แปดหนึ่งครับ หรือแปดเจ็ดบ่
แปดหนึ่งเนาะ
เออแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งหรือว่าแปดเจ็ดครับ
สาธุสาธุสาธุ ก็เขียนอยู่นี่
สามแต่กำลังโผล่มาแล้วครับ
ช้างใหญ่วาสันครับ
เดี๋ยวรอลุ้นพร้อม
อืม
เก้าห้า
อืมเก้าห้า
เก้าห้าหรือเก้าหก
เก้า ห้ามากกว่า
เนาะ
หกก็ได้ห้าก็ได้เลยนั่น ได้สองเลขเลย
ถ้าบอกเก้าหาเก้าหกกันนี่ครับบางใหญ่เลยนี่
หนึ่งหนึ่ง
ไปหนึ่งหนึ่งบ่
เออ
ใช่บ่
นี่ออกตัวนี้บ่นี่
สั่งไง
ช้างใหญ่ เดี๋ยวแนมใกล้ๆคือเห็นเป็นสามตัว
ปู่ฤาษีเขาเขา เลขเขาได้ เก้าเก้าหก
นี่ดิ มันคล้ายๆสามตัวเลยถ้าบอกเก่าถ้าบอกถ้าบอกเก่าหาเก่าหก แต่บงนี้มันคล้ายๆเลขหา
อืมห้าเลย
อืม
เก้าห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหกหรือห้าเก้า
ศูนย์
ห้าเก้าหกหรือห้าเก้าศูนย์หรือจะเป็นห้า เก้าห้าบ่ เลขงามไหม มาเด้อ
หนึ่งแปดหนึ่งครับ เลข
เลขยังคือแปดแหละ
เออเลขเจ็ดเจ็ดไอ้เนี่ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งก็ออกมาแล้วเนาะ
หนึ่ง อืม
วันนี้ก็
สิบ่หนึ่งแปดหนึ่งบ่
อืม
เออบ่แน่นะเนาะ
บ่แน่บ่แน่
วิบ่แม่น ปีที่แล้วจำบ่ได้ว่าเป็นของงวดงวดไหนมันเคยออกได้แปดหนึ่งหนึ่ง
อืม
นะ
นี่ แปดหนึ่งหนึ่งหรือว่าแปดเจ็ดเจ็ด
เออหรือแปด
หรือว่าแปด
หนึ่งมาสองโตนะ
หนึ่งสอง
เออ
แปดหนึ่งสองก็ได้เนาะ เพราะว่าหนึ่งมันสองตัว
ก็แล้วแต่พิจารณานะครับเนาะ
เออก็แล้วเออเมนครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ งวดของวันที่สิบหก ตุลาคมหกสี่นี่ครับ นี่ครับก็เป็นแค่แนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ อาจสิมากก็ได้